มากเลยไม่ได้หนาวเกินไปครับประมาณสิบ สิบเอ็ดอะไรเงี้ยครับใช่ก็แค่เสื้อตัวนึงแล้วก็เสื้อโค้ทตัวหนึ่งก็อยู่แล้ว
ทำอะไรมาบ้าง
ไปเอ่อกินสปาเกตตี้ครับ
จ้า เห็นแล้วค่ะ
<laughs> ไม่จริงๆคือไปของ Tod's เอ่อเป็นเอ่อ Women Collection เป็น Fashion Week Fall Winter ของเขาครับก็ดีใจที่ได้รับเชิญไปก็ไปกับไบเบิลด้วย แล้วก็จริงๆทั้งหมดทริปทั้งหมดอ่ะก็คือเป็น Tod's หมดเลยแล้วก็ที่เราไปอีกวันหนึ่งคือเราเลื่อนตั๋วเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากแบบเที่ยวอิตาลีสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เลยเลื่อนตั๋วกันทั้งแก๊งเลยแล้วก็อยู่อีกวันหนึ่งต่อก็เลยได้ไป Lake Como ครับ
เป็นไงบ้างกับเซตเสิร์ฟเซตเสิร์ฟของเราเราก็เสิร์ฟเบิ้ลก็เสิร์ฟ
ไม่ได้ตั้งใจหมายถึงว่าไม่ได้นัดนัดตั้งใจนัดกันอะไรเงี้ยคือผมไม่รู้ว่าน้องจะถ่ายยังไงแต่เหมือนผมคิดมาในหัวตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบ
มุมนี้อะไรดีหรอ
เออพอมัน เห็นคนแบบไปต่างประเทศเขาชอบแบบ feel นี้อะไรเงี้ยใช่ผมเลยรู้สึกว่าเออเอ้าเฮ้ยหันไปเจอกระจกพอดีเว้ย
เออ
แล้วก็ มีถุงท็อตวางอยู่ใต้กระจกพอดี เอ้ยกำลังจะอาบน้ำพอดีมันจะเหมาะอะไรขนาดนั้น
จริงเหรอ
จริงๆผม
สามารถต่อหน้าใคร
สาบานจริงๆจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจแบบเฮ้ยเรามาถอดเสื้อถ่ายรูปหรือไม่ผมแบบเออมันสวยดีอะไรเงี้ย
เออ แล้วเห็นพอเห็นเบิ้ลแล้วเป็นไงเบิ้ลเขาก็ เอ๊ะพอดีเหมือนกันเลย
ก็จริงๆ จริงๆเบิ้ลอาจจะชอบชอบมี feel นี้บ่อยกว่าผมแล้วกันใช่เขาจะมี feel แบบถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนั้นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนผมจะไม่ค่อยครับแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระจกบานเดียวกัน
มัน
หมายถึงว่าบานเดียวกันของแต่ละห้อง
อ๋อ
สาววายนั่นแหละเราอะ
สาววายเหรอ นี่กำลังจะชงเข้าไปเลยนะเนี่ยกำลังจะชงเลย
บานเดียวกันของแต่ละห้อง
จะเสิร์ฟ
คือห้องมันเหมือนกันใช่มันก็เป็นแบบมุมเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้มีการแบบว่าส่งให้ดูกันก่อนหรือว่าไม่มี
บังเอิญ ไม่มีไม่มี
ของใครของมันเลย
ไม่มีครับไม่มีครับจริงผมลงตั้งแต่วันวันแรกเลยที่ถึงไบเบิ้ลจะลงวันที่สองวันที่สามครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
จริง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 มีจริงจริงเขาเรียกนะมีถ่ายให้กันบ้างมั้ยถ้าเป็นแบบในแนวอย่างเงี้ยเซตอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ อืม
เพราะว่าเขินหรือว่า
ก็ก็คงก็คงเขินด้วยแหละใช่มันผมผมผมว่ามันเรื่องปกติที่เราจะไป แบบถอดเสื้อให้ตากล้องถ่ายรูปตากล้องมืออาชีพเรายังเขินเลย
อ่า
ใช่จู่ๆผมจะเดินไปเฮ้ยเบิ้ลถ่ายรูปดิ <laughs> โคตรตลกนะ
อ่า แต่ที่ผ่านมาเราก็เสิร์ฟบ่อยนะใครแล้วใครถ่ายให้เราอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ก็ตากล้องตากล้องมืออาชีพครับหรือผมถ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะคิดไหมว่าสมมติที่สมมติเลยว่าถ้าเราต้องถ่ายให้เบิ้ลเราสามารถทำได้ไหม
ใช่ ทำได้
อืมอืม
ทำได้ทำได้ทำได้แต่น้องก็คงไม่เรียกผมเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
แบบเอ้ยพี่เจไปถ่ายรูปถอดเสื้อให้หน่อยอะไรเงี้ยแปลกนะ
ไม่หรอ
แปลกนะ
มันก็ไม่ขนาดมันทำไมอย่างนั้นมัน
ไม่คือผมกับน้องผมกับน้องอาจจะแบบว่าเหมือนใครถ่ายอะไรก็ถ่ายอะไรเงี้ยครับใช่ถ้านัดกันคือนัดกันลงเรื่องงานแต่ถ้าส่วนตัวน้องจะลงอะไรก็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 ลงผมไม่ได้แบบ
จิ้นนะ อ๋อ ด้วยความที่เราสนิทกันเรารู้มุมหล่อของน้องไหม
มี น้องจะมุมขวา
คือมุมขวามุมขวาเป็นยังไงแบบ
ขวาของน้องเขา
อ๋อ
ไม่อันนี้ไม่รู้ว่าน้องหล่อไหมแต่ผมหล่อซ้ายน้องเลยต้องหล่อขวา
อ๋อ อ๋อเวลาเขาซีนมันก็ต้องบอกว่าพี่ขอมุมนี้
ใช่พี่ขอกล้องหนึ่งนะเบิ้ลแต่เบิ้ลยังยังไม่รู้กล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามคืออะไร
อ๋อเข้าใจ
ใช่เพราะเรามีประสบการณ์มาก่อน
เบิ้ลมันยังมึนๆอยู่มันจะแบบโอเคครับพี่เจษ
เรา เราเลือกกล้องก่อน
อ่า
ใช่ไม่แต่ว่าสมัยนี้เขาเป็นกล้อง handheld แล้วมันไม่ได้เหมือนละครที่แบบ
อ๋อมันหมุนไง
เฮ้ยเราถนัดฝั่งนี้นะมันต้องล็อกไว้เท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าถ้าย้อนกลับไปตอนโฟร์มินิตมันเป็นอย่างนั้นป่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
อ่ะแล้วถ้าเรื่องใหม่อ่ะเพราะเขารู้เทคนิคแล้วว่า
หมายถึงว่าพอเขารู้แล้วผมจะทำไม่ได้แล้วเงี้ยเหรอก็อาจจะทำไม่ได้แล้วครับใช่แต่ว่าน้องเป็นคนคือคือคนจะรู้ตากล้องรู้ทีมงานรู้ว่าเบิ้ลน่ะหล่อฝั่งไหน
แล้วพี่เจษรู้
ผมรู้แต่เบิ้ลจะเป็นคนแบบ ผมหล่อทุกฝั่งครับ ไม่ได้หล่อทุกฝั่งผมแบบเออผมได้หมดพี่ผมได้หมดพี่คือเขาไม่ค่อยซีเรียสอะไรเงี้ยครับ
ก็คืออย่ามาลองมุมเดียวกัน
ก็คือ เออผมเลือกก่อนแล้วเบิ้ลจะหล่อมุมไหนก็แล้วแต่
ไม่ตามใจน้องเลยเนอะ
ถ้าหล่อมุมเดียวกันก็ก็เดินเข้ามาอย่างนี้แล้วกัน
แล้วกันก็หน้าซ้อนกันเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ค่ะโอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะคุณเจษ